โอเคครับนี่ก็ เป็นอีก ช่วงหนึ่งของบรรยากาศการเดินทางของผมนะครับ นี่เป็น ช่วงขึ้นเขานะครับหล่มเก่าอีก50กิโล ชมทิวทัศน์อีก1กิโล คนบางส่วนก็เพิ่งมานะครับ แต่คงจะไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะเป็นการเทศมหาชาติแล้วก็จะมีถนนคนเดินตามเทศบาลนะครับ นี่ครับชีวิตการเดินทางนะครับนี่ก็จะถึงจุดชมวิวแล้ว ถึง แล้วครับ นี่ครับก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ จุดชมวิวนะครับบางส่วนก็ เพิ่งมานะครับบางส่วนก็กลับนะครับก็ เดี๋ยวไป ชมจุดชมวิว สักนิดนะครับแต่คนจะน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ น้อยกว่าตอนที่ผมมานะครับ ก็ไม่เชิงน้อยนะครับก็ประมาณเท่าๆกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ก็มีวัยรุ่นนะครับมาถ่ายรูปกัน มาพักรถกันอยู่ที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่มา เที่ยวที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยอยู่ที่จุดชมวิวนะครับสุดทางที่ด่านซ้ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอสักภาพครับ ก่อนกลับ โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เช้านี้ นะครับก็จะเป็นตัวอำเภอ ด่านซ้ายนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนอยู่ในแอ่งน้ำเลยครับ ดูไปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับจะไปแวะที่ไหนเดี๋ยว มารอดูกันนะครับเดี๋ยว ดู GPS ก่อนนะครับว่าจะ ไปแวะที่ไหนได้บ้างนะครับ ไปมองไปตรงนี้นะครับเหมือนทางน้ำดีๆเลยนะครับเห็นไหมครับ มองมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นแอ่งนะครับตรงนี้ ก็ มองอย่างนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะครับเดี๋ยวดู Google ก่อน นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ คนกลับนะครับ บ้านก้างป่าบ้านกกเฮียน นะครับกลุ่มนี้มาจากบุรีรัมย์นะครับผม บุรีรัมย์ นะครับขอนแก่นก็มี ขอนแก่นก็มี มาจากบุรีรัมย์นะครับ นะครับกลุ่มข้างหน้านะครับมาจากบุรีรัมย์ นะครับเป็นบรรยากาศอีกช่วงระยะทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นช่วงระยะทางลงเขานะครับก็ต้องขับรถ ระมัดระวังหน่อยนะครับ ใจเย็นๆครับ ถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางนะครับก็จะมีตากล้องนะครับแอบนะครับ แอบถ่ายอะไรก็ไม่รู้นะครับแอบถ่ายคนมาเที่ยวหรือว่ามา ในงานผีตาโขนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลงเขาตลอดเลยนะครับไม่ได้ อะไรมากแต่ไม่รู้ว่าจะไปเติมน้ำมันที่ไหนครับตอนนี้ ต้องหาที่เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันก็เหลืออีกวิ่งได้อีกประมาณ 10 กว่ากิโลนั่นแหละครับ ว้าว โอ้ ดีนะครับไม่เป็นทางชัน ก็มีโอกาสได้ถ่ายนั่นถ่ายนี่ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ ช้าๆใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปยาวๆนะครับ เก็บบรรยากาศคนเดินทางกลับ ด้วยนะครับ กลับจากงานผีตาโขนนะครับ นี่จะเป็นระยะขึ้นเนินแล้วนะครับ ตามไหล่ทางก็จะมีอะไรมาขายอ่ะ จะมีหน่อไม้หรือเปล่า มันแก้ว มีมันแก้วมีน้ำผึ้งนะครับตามไหล่ทาง ไม่แวะครับ เดี๋ยวไปหาแวะทานข้าวนะครับ บรรยากาศดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับ จากลพบุรีก็มานะครับ รถคันนั้นก็เป็นรถจากลพบุรีนะครับ แม่ หมาคอยห้างกล้องส่องผมเลยครับ นี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านน่านั่งมากครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกำลังจะขึ้นไปนะครับ กลุ่มนี้ กลุ่มมาจากไหนไม่รู้นะครับ น่าจะมาจาก ที่ไหนสักแห่ง <laughs> ครับผม วัดศรีวราราม ขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยว ห้วยน้ำพุ นี่ก็จะขึ้นไปถนนเส้นหลักที่จะไปทางเพชรบูรณ์ไปสระบุรีแล้วนะครับ ก็ใจเย็นๆขับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับกลุ่มเพิ่งมาก็มีนะครับ มารถ 3-4 คัน 5 คัน ภูลมโล อุทยานแห่งชาติภูเรือ กิโลไม่รู้ เอา หน้าตาโขนมาร่วมงานด้วยนะครับ กลุ่มนี้ เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมี หัวโขนนะครับ มาด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้มีกลุ่มใหญ่เลยครับ ก็เดี๋ยวดู หาอะไรกินสักหน่อย โรงเรียนบ้าน โป่งชี นะครับ ก็ชมบรรยากาศกันยาวๆนะครับ อะโวคาโด ตามไหล่ทางก็มี ของขายนะครับ ก็จะเป็นอะโวคาโดส้มนะครับ นี่ครับ เป็นร้านอะโวคาโด ร้านขายผลไม้นะครับ ดูร้านอาหารตามสั่งก่อนนะครับ จะมีหรือเปล่า ร้านขายผลไม้ก็ยังไม่เปิดกันหลายร้านเลยครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เปิดผ้าเลย กลุ่มบิ๊กไบค์นะครับ นี่ครับ กลุ่มบิ๊กไบค์มาจากเพชรบูรณ์ <laughs> บ้านเราเอง ขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ครับกลุ่มบิ๊กไบค์นะครับ มาจากกรุงเทพเลยเปล่า โอ้ซีคันนั้นขับโคตรแรงเลยครับ รถมาจากกรุงเทพนะครับ อุดรธานีกรุงเทพ อุดรธานี หมดยัง น่าจะหมดแล้ว